หมึกสดใหม่ครับผมใบไตอาร์มนะครับนะ
ต้องขอใหม่แล้ว
วันนี้เพิ่งมาถึงสถานที่ครับโอ้ดูครับ นี่อย่างหนาอย่างหนาครับ นี่ครับดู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  ดูความใหญ่ความใหญ่ ใหญ่มากครับใหญ่มากตัวนี้ เกือบ2 โลครับ นี่ เดี๋ยวตักให้ดูครับเดี๋ยวตักให้ดูหมึกเป็นๆครับสวยมากครับวันนี้ สวยทุกตัวครับสวยทุกตัวสวยทุกตัว ไตอาร์มจัดให้เน้นๆเลยครับ ดูดูครับโอ้ยบิ๊กบึ้มครับบิ๊กบึ้ม นี่ใหญ่กว่าเพื่อนแล้ววันนี้ เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ครับ โน่นครับเป็นๆครับเป็นๆ จัดมาเน้นๆเลยครับ วันนี้นะครับใครอยากเจอบรรยากาศแบบนี้มาครับมาเที่ยวกับไตอาร์มนะครับนะ หมึกสดใหม่ คัดไซส์ให้ได้ชิมครับใครอยากชิมแบบนี้
ตัวนั้น อย่าง
นี่ก็อย่างใหญ่ครับ
เป็นเลย
เป็นๆเลยครับเป็นๆยังเป็นๆเลย นี่ครับหน้าโฮมสเตย์เกาะพิทักษ์นะครับนะ อยากดูบรรยากาศนี้ แบบนี้มาครับเดี๋ยวไตอาร์ม พาชมพาชิมครับ ดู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 ครับโอ้โห สวยมากครับสวยมาก หมึกวันนี้ถึงจะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่แต่ก็คือเป็นประเภทคัดไซส์มาอย่างดีนะครับ สวยๆครับ ส่วนที่นอกน้ำก็พอมีครับ แต่ใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเจอต้องมาดูครับต้องมาดู สวยสดงดงามจริงครับ ใสมากใสมาก ถ้ามาแวะเรานะครับนะเดี๋ยวไตอาร์ม จัดให้แบบนี้เน้นๆ หนาๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบ่าววีนะครับผม เดี๋ยวไตอาร์มพาเที่ยวครับ อันนี้สดๆใหม่ๆครับจากบริเวณ หน้าเกาะพิทักษ์ครับบ้านริมเลโฮมสเตย์เกาะพิทักษ์นะครับ แวะมาเที่ยวได้ครับบรรยากาศช่วงนี้ดีมาก กินหมึกย่างอร่อยอร่อย หมึกสดซาซิมิ หรือชอบเมนูไหนทักมาได้ครับ เดี๋ยวบ่าววีจัดให้ เดี๋ยวให้ไต๋อาร์มพาทัวร์ครับผม